กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการออกมาแฉถึงจำเลยทั้งสองผัวเมีย วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสองท่านที่จะขึ้นมาเม้ามอยกันเรื่องนี้ ท่านแรกที่ให้เกียรติขึ้นมาแฉบนเวทีก็คือ ปู่มุนีอาริยดาบสำหรับท่านที่สองที่จะขึ้นมาแฉบนเวทีก็คือ เฮียเด นินนาคา ขอเชิญสดับรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ เต็มที่ไปเลยเว้ยปูไม่ต้องยั้ง
โอเค ปู่จัดให้ ไอ้คนอย่างบักพวยนั่นเหรอ ไม่มีใครแนะนำอะไรมันได้หรอก มันน่ะเป็นตัวของตัวมันเอง และคนอย่างมันน่ะนะ ไม่เคยขอโทษใคร ก็อยู่มาตั้งนานแล้ว เคยเห็นไหม เคยเห็นบักพวยมันออกมาขอโทษใครไหม ไม่มี นะ ไม่มี ไอ้คนที่มันติดตามบักพวยตั้งแต่ต้นๆน่ะ เคยเห็นบักพวยมันขอโทษใครบ้างไหม ไม่มี เพราะสิ่งที่มันคิด คือมันต้องถูกหมดทุกอย่าง มันไม่เคยมีความผิดใดๆเลย และมันก็จะออกมาอ้างว่าผมผิดอะไร เห็นไหม คุ้นๆไหมครับ และตอนเนี้ยต่างคนต่างก็ใช้การอ้าง สังคมที่มอง สังคมที่เห็น สังคมที่ได้รับฟังต่างๆนานา มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกยูทูบเบอร์สายบักพวย มันถึงได้ทยอยออกกันไปทีละคนสองคน มีไหม เหลือใครไหม ที่อยู่ข้างบักพวยกับนางเถิกได้ ก็คือคนที่ต้องเก็บความลับอยู่ และต้องเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวของสองผัวเมียนี้ มาแค่ทำมาหากินอย่างเดียว ทุกคนรู้หมด ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนไหน ทุกคนจะรู้กันหมด แต่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะอะไร เพราะยังต้องอาศัยจำเลยสองผัวเมียนี้ในการหากินอยู่นั่นไง และก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยตรงเนี้ยนะเขาไม่ได้เข้ามาเพราะความสงสารบักพวยกับนางเถิกหรอกนะ พวกเขาอ่ะอยากให้ปูนปั้นปรสิตเนี่ยประกอบร่างให้ไวที่สุดเข้าใจไหม และไอ้ที่ยูทูบเบอร์ตัวหนึ่งออกมาไลฟ์สดบอกว่าไม่มีเงินทุนก่อสร้างต่อจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่มีเงินหรอก เงินน่ะมันพร้อมนะผู้ใหญ่หลายๆท่านเขาก็พร้อมใจที่จะช่วย แต่ทีเนี้ยเงินที่ให้ไปอ่ะมันไม่ไปลงที่องค์ปู่ปรสิตนี่สิ มันจะกระจายไปตามจุดต่างๆมันไม่ตรงจุดประสงค์อ่ะเข้าใจไหม ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะเขาเคยขอดูบิลค่าใช้จ่ายต่างๆในการก่อสร้างปูนปั้นปรสิตเนี่ย แล้วมีไหมมีบิลไหนที่พวกบักพวยกับนางเถิกเนี่ยมันแจกแจงได้บ้าง มันแจกแจงไม่ได้ นี่คือความหมายที่ผมจะสื่อให้ทุกๆคนได้รับรู้ แล้วก็ยังมี FC ท่านหนึ่งนะถามมาว่าทำไมผู้ใหญ่ใจดีถึงน้อยใจ ก็พวกเขาอุตส่าห์ช่วยกันเต็มที่นึกว่าบักพวยกับนางเถิกเนี่ยจะมีจิตใจที่เมตตา แต่ปรากฏว่าเปล่าเลยผู้ใหญ่ใจดีเขาก็คิดว่ามันทั้งคู่จะเป็นผู้นำที่สามารถจะนำสังคมไปในหลักเกณฑ์ของคำว่าเมตตาได้ เหมือนกับที่พวกเขาได้ช่วยเหลือพวกมันทั้งสองตัวแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างพวกเขากลับต้องถอนหายใจว่าทำไมสาเหตุอะไร แต่พอถามถึงความถูกต้องพวกมึงกลับไม่มีคำตอบให้เขาอะ พวกมึงก็ได้แต่พูดว่าถูกเขาแซะถูกเขาด่าถูกเขาว่าแต่พวกมึงอะก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายื่นให้เขาดู ชีวิตของพวกมึงอะก็เลยต้องชีพหายแบบนี้ไงถูกต้องไหม วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันนะพูดแล้วมันขึ้นเอาไว้ต่อรอบหน้าแล้วกันนะแอดทานิน
โอเคโอเคงั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ให้เฮียเดย์เขาขึ้นต่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวที่พัทยากันนะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งที่พัทยา มีบักพวยนางเถิกไอหมูขี้เรื้อนกับเมียของมันได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเยี่ยมชมโรงงานที่ไอหมูขี้เรื้อนมันอ้างว่าเมียมันเป็นเจ้าของโรงงานแห่งนี้ และไอ้วันนั้นน่ะผมก็อยู่ที่นั่นพอดีไอ้หมูขี้เรื้อนน่ะมันก็ให้ผมเอาอาหารไปส่งให้กับจำเลยทั้งสองตัว มันทั้งสองตัวนี่นะแรกฟรีตลอดงานไม่เคยฟักเงินจ่ายสักมือ พอผมไปถึงอะนะ มันก็สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียด เพราะมีโพสต์จากทนายท่านหนึ่ง โพสต์มาประมาณว่าทนายคู่เนี้ยจะไม่ขอทำคดีต่อให้กับสองจำเลยนี้ พวกคุณก็คิดดูสิขนาดทนายโพสต์อย่างนี้แล้วนะ พวกมันเนี่ยยังไม่สำเนียกกันเลย มันไม่คิดที่จะไปขอร้องอ้อนวอนทนายเลยนะ แต่มันทั้งคู่กลับเป็นกังวลว่าจะหาเงินจากที่ไหน ไปจ้างทนายคนใหม่มาแทนทนายคนเก่า ไอ้ตอนที่ผมเข้าไปในห้องนั้นนะก็ไม่เจอนางจำเลยตัวเมียอยู่ในห้องนั้นหรอก แต่ได้ยินเสียงนางเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่อีกห้องหนึ่งสักพักนางก็เดินมาตามไอ้จำเลยตัวผู้ให้ไปคุยโทรศัพท์แทนมัน ได้ยินแว่วๆนะว่าเป็นสายของทนายรัชพล แต่ทนายไม่อยากคุยกับนางจำเลยตัวเมียตัวนี้ นางตัวนี้นี่มันเสลอจริงๆ นางก็คงอยากจะเคลียร์เองอะนะ เพราะว่าทนายชุดเนี้ยเป็นทนายฟรีไม่ต้องเสียเงินค่าจ้าง แต่ติดตรงที่ไอ้จำเลยตัวผู้เนี่ยมันไม่ยอมเคลียร์ด้วยนี่สิ ก็เพราะความเย่อหยิ่งยโสโอหังตามสันดานของมัน มันเลยคิดที่จะเปลี่ยนทนาย โดยวางแผนขอทานเพื่อหาค่าจ้างทนายคนใหม่จากเหล่าบรรดา FC ทั้งหลาย นี่คือแผนการของพวกมันในการหาเงินที่ผมได้ยินมานะ เดี๋ยวเอาไว้ผมมาแฉต่อแล้วกันนะ พอดีว่าวันนี้มีนัดที่จะไปชน ไม่ได้ไปชลบุรีนะ แต่จะไปชนแก้วกับแอดธานินเขาซะหน่อย ก็ต้องขอขอบคุณแอดธานิน ขอบคุณปู่มุนี รวมถึงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ